แล้วตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะสามถอดยังไงนะครับเนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับนี่คือองค์นะครับองค์หลวงพ่อนะครับและนี่คือฐานนะครับและนี่คือซุ้มเรือนแก้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะประกอบให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า
ครับ
เป็นอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกันเลยนะครับอันนี้เราก็
ฮึบ
นี่ฮะองค์พระนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็วางไว้ที่ฐานนะครับ ซึ่งในแต่ละองค์เนี่ยเขาก็จะพอดีของเขาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่านะครับนี่ฮะหลวงพ่อก็ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือคือซุ้มเรือนแก้วอ่าเดี๋ยวพี่
อ่าแล้วก็ซุ้มเรือนแก้ว
อ่าครับ ก็ต้องค่อยๆระวังนิดนึงเนาะ
อ่า
นะครับ
ฮึบอ่า
อ่านี่แหละครับท่านผู้ชม
โอเคครับ
อ่าโอเคเนี่ยครับนี่แหละฮะสามถอดครับท่านผู้ชม
เป็นสิบหกนิ้วเนาะเป็นไซส์ใหญ่รุ่นแรกด้วยแล้วก็เป็นการทำสามถอดครั้งแรกด้วย
ครับ ครั้งแรกเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นรุ่นที่นะครับคุณสาสวัสดิ์นะครับแล้วทีมงานทุกท่านของโรงหล่อพระบูรณไทยจ่าทวีเนี่ยตั้งใจ
ครับ
ให้เป็น เหมือนตำนานเลย
ใช่
นะครับเพราะเป็นเนื้อบอลพิงโก
ครับ
นะครับจัดสร้างเพียงเก้าสิบสององค์เท่านั้นครับท่านผู้ชม
ครับ ซึ่งง่ายๆรุ่นนี้
ครับ
จะเป็นรุ่นที่จัดสร้างในวาระพิเศษ
ครับ
ก็คือวาระเก้าสิบสองปีของอ่าคุณตาจ่าสิบเอกทวีบุรณเขตครับ
ครับ อ่าครับผม
เพราะงั้นนะเราอยากที่จะทำทุกไซส์ให้มีความงดงามทุกองค์
ครับ
เป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยอะที่ว่า
อ่าครับ
เป็นสามถอด
สามถอด
แล้วก็ดันเป็นเนื้อพิเศษที่มีความสวยด้วยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับผม เนี่ยครับก็ ยินดีกับท่านผู้ชมนะครับ <laughs> ที่สั่งจองนะครับขนาดหน้าตักสิบหกนิ้วบอลพิงโกนะครับรุ่นมั่งมีทวีสุขนะครับก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับนี่ก็เดี๋ยวเข้าไปกระบวนการ
ครับ
ปิดทอง
ปิดทองครับ
ต่อนะครับ
เดี๋ยวถ้าเรานำตัวองค์ท่านออกปุ๊บอะ
ครับ
ใต้ฐานเรามีแผ่นป้ายทองเหลืองอยู่
ครับ อ่าครับ
ซึ่งแผ่นป้ายเนี้ยก็จะระบุสถานที่จัดสร้างพร้อมทั้งเป็นลายเซ็นของคุณลุงจ่าด้วยอยากให้แบบพิเศษไปเลยครับลุง
อ่า ครับ อ๋อ อ่านี่แหละครับท่านผู้ชม
อ่า
นี่คือป้ายนี้นะฮะ อันนี้ก็จะบ่งบอกว่าอ่าพระสร้างที่ไหนนะครับ
สร้างที่ไหนครับ
นะครับแล้วก็จะมีลายเซ็นคุณลุงจ่าทวีด้วยนะครับอยู่ด้านใน
ครับ
เห็นไหมเอ่ย แล้วตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเนื้อบอลพิงโกขนาดหน้าตักสิบหกนิ้วนะครับก็ยังสามารถสั่งจองได้อยู่นะครับยังมีให้ผู้ชมได้สั่งจองกันอยู่นะครับถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับ